ครับเดี๋ยวนี้ผมจะพามาเอากล้วยไปล่อกระรอกเหมือนเดิมนะครับนี่กล้วยที่เราจะมาเอานะครับ ก็เป็นกล้วยที่สุกคาเครือนะครับเนี่ยเป็นกล้วยน้ำว้า เนี่ยก็เป็นสวนกล้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดเอาเครือนี้นะครับไว้ล่อกระรอกนะครับ เดี๋ยวก็ตัดลงนะครับแล้วก็จะเอาไปล่อกระรอกนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ เนี่ยครับกล้วยก็เอามาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว วันนี้นะผมจะผูก ประมาณเนี่ยประมาณกิ่งนี้นะครับผูกสูงๆนะครับเนี่ยครับเนี่ยประมาณกิ่งนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผูกกิ่งนี้นะครับ นี่จะพาไปดูหมายเดิมที่เราผูกเมื่อรอบที่แล้วนะครับจนเนี้ยครับ ตรงนี้เป็นหมายเดิมนะครับ ตรงนี้มีคน บอกว่าแนวกระสุนไม่ปลอดภัยนะครับ ก็ตรงนี้ต้องขออธิบายก่อนนะว่า หมายเดิมตรงนี้นะครับก็คือนี่ครับ ผมยิงมาจากจุดนั้นครับเนี่ยจุดนั้น จุดนั้นจะเป็นพื้นที่สูงนะครับห่างจากตรงนี้ไม่ไม่ไกลมาก ก็ ถ้ายิงลงมานะครับ ก็จากจุดนั้นนะครับที่นั่งซุ่มมาตรงนี้นะครับ ลูกกระสุนนะครับ วิถีกระสุนก็จะตกประมาณพื้นข้างหน้านะประมาณนี้นะครับ พื้นข้างหน้านะครับ คือเคลียร์นะครับพื้นข้างหน้า แล้วก็ข้างหน้าเรานะครับเป็นกอไผ่ใหญ่นะครับ เป็นกอไผ่น้ำนะครับ ซึ่ง ไม่มีใครเข้ามานะป่าตรงนี้นะครับบอกเลยนะครับ ไม่มีใครเข้ามาแน่นอนนะครับ แล้วก็ยิงตกข้างหน้าตรงนี้นะครับ นี่ ตรงที่ผมยิงกระสุนเข้ามาก็คือตกข้างหน้านะครับ ก็คือ ปลอดภัยนะครับ แนวยิงปลอดภัยนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ จะไม่วางที่เดิมนะครับ จะไม่วางที่เดิม รอบนี้จะวางนู่นครับ บนต้นไม้เดี๋ยวจะขึ้นปีนไปวางไว้นะครับ คลิปหน้าเราจะไม่ยิงนะครับ แต่จะพามานั่งซุ่มเฉยๆนะครับ พามาทำคอนเทนต์นะครับ คลิปหน้าจะไม่ยิงนะเพราะว่า อ่าบ่าวลาวใต้ก็ไม่ได้ยิงตลอดนะครับสำหรับกระรอกกระแตนะครับ ก็ยิงเฉพาะช่วงที่อยากกินเฉยๆนะครับ แต่คลิปหน้ายังไงก็ไม่ยิงแน่นอนนะครับ นี่ครับ จะทำคอนเทนต์นะเพราะว่ารอบนี้จะวางอ่ากล้วย ไว้ข้างบนแล้วสูงๆหน่อยนะครับ ก็คือ แนววิธีกระสุนคือไม่ปลอดภัยนะครับ คือหลายคนคงคิดว่าไม่ปลอดภัย ผมจะไม่ยิงนะครับ เดี๋ยวตามไปวางนะครับ นี่กล้วยของเรานะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปผูกนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ผมขึ้นไปผูกนี่ครับ วางเสร็จเรียบร้อยครับกล้วยครับคือ <coughs> ผูก เนี่ยผมก็ไปห้อยไว้ข้างบนนะครับ ข้างบน ระยะนี้นะกับที่นั่งซุ่มนะครับ ยิ่งใกล้เข้ามาอีกนะครับ จะให้ดูนะครับที่นั่งซุ่ม นี่ครับที่นั่งซุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ระยะไม่ไกลนะครับ รอบนี้ต้องบอกก่อนนะว่าจะไม่ยิงนะเพราะว่า จุดที่เราผูกนะครับ เป็นข้างหน้าคือเป็นป่าโล่งนะคือไม่ได้ยิงลงพื้นนะครับ ก็คือ แนวกระสุนไม่ปลอดภัยนะผมจะไม่ยิงนะครับ ก็คือจะมาทำคอนเทนต์นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวเกิดการดราม่านะครับ ก็ต้องขออนุญาตจริงนะครับ แต่เวลากระรอกเข้าเราจะถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็จะเอาปืนมาด้วยนะครับ ก็นี่ ตรงนี้นะครับ กระรอกเวลามันเข้านะครับมันจะมาจากฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับฝั่งนี้มันจะมีต้นไม้เครือต้นหนึ่งครับใหญ่ๆนะครับมันจะมาจากฝั่งนี้นะครับ มาจากฝั่งนี้มันก็ไต่มันตามเครือนะครับแล้วก็ขึ้นมากินตรงนี้นะครับ มาแน่นอนนะครับก็คือ ผูกเช้านี้นะครับ ผมให้เลยครับไม่เกินเย็นนี้เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะพามาถ่ายคลิปดูนะครับ ผูกเช้านี้เย็นนี้เข้าเย็นนี้กระรอกเข้าเลยนะเพราะว่า กระรอกมันเยอะนะครับผมก็ไม่ได้ยิงตลอดนะครับถึงมันจะเยอะเป็นสิบยี่สิบตัวนะผมก็ถ้าผมอยากกินจริงๆผมก็ยิงแค่สองตัวแค่นั้นนะครับนี่สำหรับหมายที่ผมผูก ก็ เดี๋ยวจะพามาดูกันนะว่ามันจะเข้าไหมนะครับ กล้วยที่ใช้ก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับก็เริ่มอ่า เพิ่งเริ่มสุกเรื่อยๆนี่ครับเพิ่งเริ่มสุก สำหรับเครือนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับมันจะสุกไปเรื่อยๆ เป็นอาทิตย์นะครับ ใครที่วางแบบผมนะครับใครที่วางแบบผมนะครับก็คือ ไม่ไม่ไม่มายิงเย็นนี้ก็ได้ครับมายิงวันที่สองวันที่สามก็ได้นะครับมันกระรอกมันจะได้ไม่ตกใจนะครับมันเข้ามากินบ่อยๆ มันจะได้ไม่ตกใจนะครับสำหรับใครที่เข้ามายิงนี่หมายนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอมาดูคลิปหน้านะครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่นั่งซุ่ม จะให้ดูมุมกล้องนะว่าจะถ่ายได้ไหมนะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็ป่าไม่รกมากนะป่าไม่รกมาก ก็เดินได้นะครับ แต่ว่ายุงเยอะนิดนึงนะป่านี้นะครับ นี่ครับที่นั่งซุ่มของเราก็ จะประมาณนี้ นี่ตรงนี้ เข้ามานั่งตรงนี้นะครับนี่นี่ของเรา ก็ พางแค่นี้ไม่ได้พางเยอะนะครับ พางแค่นี้ครับ ป่าก็ไม่ได้รกมาก นี่ระยะที่ผมจะส่องให้ดูนะครับก็จะประมาณนี้ เนี่ยครับ เวลากระรอกเข้าผมก็จะส่องให้ดูนะครับเนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ พอกระรอกเข้ามากินกล้วยนะครับ นี่เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำคอนเทนต์กันนะครับก็คือ มานั่งซุ่มยิงกระรอกนะครับแต่เราจะไม่ยิงกระรอกนะครับคลิปหน้า รอติดตามได้เลยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ ปล่อยมันขยายพันธุ์ไปก่อนนะครับ เราไม่กินเยอะ เราก็ไม่ได้หาขายนะครับก็คือหาเฉพาะกินนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมานี่ให้ดูนะครับนี่ครับ นี่คือกล้วยของเราอยู่ตรงนี้ ก็มารอติดตามนะครับคลิปนี้ก็จะพามาวางกล้วยเฉยนะครับ พามาวางกล้วย นี่ครับแต่ก่อนเราก็จะยิงหมายนี้นะครับนี่ จากที่ผมยืนนะครับจากที่ผมยืน จากที่ผมยืนนะครับมันเป็นที่สูงนะครับเนี่ยครับยิงลงไปข้างล่างนะครับเนี่ยในแนวมือผมเนี่ยครับ ยังไงวิถีกระสุนมันก็ลงไปข้างล่างอยู่แล้วนะครับที่ผมยิงไปนะครับก็คือ เรื่องวิถีกระสุนนี่ผมสำคัญมากนะครับกฎความปลอดภัยนะผม นี่ครับ ก็ อ่าแต่สำหรับคลิปหน้าเราจะไม่ยิงนะครับบอกก่อนนะว่าคลิปหน้าผมจะไม่ยิงนะครับเพราะว่ากล้วยเราผูกไว้สูงมากนะครับ ถ้าคือยิงก็คือแนวยิงจะจะไม่ปลอดภัยแล้วนะก็คือ แนวยิงไม่ปลอดภัยนะครับแนวนี้นะครับ แต่ก่อนแนวนั้นปลอดภัยนะเพราะว่า อยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างพื้นยิงไปก็คือลงดินหมดนะครับลูกปืน แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นป่าไผ่ไผ่น้ำ คือถ้ามีคนเดินเข้ามาผมจะได้ยินเสียงก่อนนะครับเพราะว่า ยังไงก็ต้องได้ยินครับ ก็โอเคผมคลิปนี้นะครับก็ แค่นี้นะครับคลิปนี้มาวางกล้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพามาดูกันนะว่ากระรอกจะเข้าไหมนะครับ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ไปนะผม ใครที่เป็นสหายสายล่านะครับ ตามกันได้นะครับ ไปครับ